ครับสวัสดีครับร้านเรืองชัยมอเตอร์นะครับ พบกันอีกครั้งครับวันนี้ครับกับเซลปิยะครับ ครับวันนี้ผมมีนะครับเจ้า นิวฮอลแลนด์นะครับรุ่น TT 3.50 พัดตัวใหม่นะครับ2022นะครับรุ่นนี้ครับ TT 3.50 พัดครับ ขนาดกำลังแรงม้า50แรงม้าเต็มนะครับผม ครับ50แรงม้าเต็มครับตัวนี้ครับ ครับมาดูระบบเครื่องนะครับ เครื่องตัวนี้ก็เป็นเครื่อง3สูบเหมือนเดิมครับ เครื่อง3สูบเหมือนเดิมแล้วก็ระบบเกียร์ก็8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับหรือ8x8นะครับผม ครับส่วนเครื่องนะครับตัวนี้ เป็นซีรีส์S 8000นะครับตัวนี้ครับเครื่องน่าจะเป็นเครื่องของ ตัว TT 4.55 นะครับตัวนี้ครับ เครื่องน่าจะเป็นตัวของ TT 4.55 นะครับผม ปั๊มนะครับเป็นปั๊มบอสครับตัวนี้ครับบอสครับผม พวกระบบกรองตัวนี้ก็จะยกขึ้นมาด้านบนนะครับ หม้อน้ำที่ใหญ่ขึ้นและหนานะครับตัวนี้ครับ เพื่อระบายความร้อนได้ดีนะครับเพราะว่าเครื่องมันใหญ่ขึ้นครับ ครับ ส่วนแบตเตอรี่ก็ใหญ่ขึ้นครับแบตเตอรี่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้ย้าย ท่อไอเสียนะครับมาอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ย้ายท่อไอเสียมาอยู่ด้านซ้ายมือครับ นี่ครับ ส่วน ตัวรถนะครับเท่าเดิมกับตัว TT 3.50 นะครับ ตัวเก่านะครับผม ตัวรถเท่ากันหมดเลยครับกับ TT 3.50 ต่างแค่เครื่องนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องน่าจะเป็นพวกซีรีส์ของ TT 4.55 หรือ 65 นะครับตัวนี้ก็คือรอ โบชัวมาอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือรถ เข้ามาใหม่ครับก็เลยยังไม่ได้ทราบข้อมูลรายละเอียดเท่าไหร่นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับลูกค้าครับ เหมือนกันหมดครับ พวกนี้หลัง เหมือนกันกับตัว TT 3.50 ตัวเก่าครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพามาดู ฟังเสียงเครื่องนะครับลูกค้าครับ นี่ครับ รอบจัดขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับสำหรับ TT 3.50 พัดตัวนี้นะครับตัวใหม่ครับ2022ครับ ครับเดี๋ยวผมจะลองแตะคันเร่งดูนะครับลูกค้าครับดูนะครับ ฟังเสียงเครื่องครับ นี่ครับ รอบขึ้นไวกว่าเดิมแน่นอนครับ ครับ ครับผม ถือว่าน่าเล่นมากๆครับตัวนี้ราคาคุ้มค่านะครับผม ครับส่วน ราคานะครับหรือโปรโมชั่นต่างๆนะครับกับของแถมนะครับ ลูกค้าสามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่า โทรมาติดต่อสอบถามหรือปรึกษาก่อนได้ครับ ว่าลดราคาเท่าไหร่นะครับดาวกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าจะซื้อเงินสดมีส่วนลดเท่าไหร่นะครับ ก็คือทางเซลล์ปิยะนะครับสามารถให้ข้อมูลตัวนี้ได้เลยนะครับถ้าลูกค้าสนใจจริงๆนะครับผมหรือลูกค้าอยากรู้ข้อมูลว่า รถตัวนี้เป็น TT 3.50 พัดว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับกับตัวเดิมก็สามารถโทรมา ทางเซลล์นะครับเซลล์ปิยะก็ จะให้คำปรึกษากับลูกค้านะครับผม ส่วนนะครับอุปกรณ์นะครับอย่างเช่นตัวนี้ครับมาก็มันยังไม่มีใบมีดนะครับก็คือทางร้านต้อง สั่งทำใบมีดใหม่นะครับเป็นของยี่ห้อ SK นะครับลูกค้าใบมีดเป็นของยี่ห้อ SK นะครับ แล้วก็ผานพวนนะครับของเราจะให้เป็น ของผาน CMT นะครับลูกค้า CMT ครับได้รับมาตรฐานนะครับว่าผานยี่ห้อนี้ก็คือมาแข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็มีน้ำหนักที่ ดีนะครับแล้วก็องศาได้นะครับผม เพื่อเกิดปัญหาในการเอาไปใช้แล้วใช้งานไม่ได้นะครับก็คือผานตัวนี้ก็คือรับประกันได้เลยครับไม่มีปัญหาว่าจะใช้ไม่ได้นะครับเอาไปจากร้านเรานะครับผานของ CMT นะครับลูกค้าครับ ครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ091ครับ0659271ครับ091ครับ0659271นะครับผม เซลปิยะครับร้านเรืองชัยมอเตอร์ สวัสดีครับ